ไปอีก30,000แล้วก็เน้นเน้น30,000ไปโอ้โหไหลแบบโอ้โห ไหลแบบโคตรไหลเลยโคตรจึ้งเลยรอบนี้รอบนี้งานนี้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะพาเพื่อนๆไปมันส์กันหยดติ๋งกับเกมสนุกๆมากมายให้เลือก ลองเล่นกันดูอย่าง ลองกันแล้วมาลองอีกอย่างไม่ลองมาลองกันดูจ้า สวัสดีสาวๆหนุ่มๆทุกๆคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาจะมาเจอกันที่เกม Captain's Bounty หรือค่าหัวของกัปตันกันจะมา ซึ่งเป็นเกมเก่าแบบเก่าเกมขั้นสุดเลยนะคะ เล่นเมื่อไหร่ก็คือปังเมื่อนั้นเนาะเกมนี้เนี่ยเราไม่ได้เล่นมาโอ้โห ก็นานพอสมควรแล้วนะคะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาเล่นเนาะโอ้โห เปิดฉากมาคือได้กำไรเลยจ้าสาว คือเกมนี้แป๊บๆมันได้ตังค์แป๊บๆได้กำไรนะคะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาเล่นเนาะสาวด้วยงบในวันนี้ก็ไม่มากไม่มายเลยเริ่มต้นกันที่ bet เบาๆแล้วคือเขา scatter เฉยโอเค งานนี้มันลุ้นกันไปพร้อมๆกันเลยจะสาวว่าจะจัวจ้าจะโบ๊ะบ้าถึงใจขนาดไหนเนาะแม่อาจวดไปยาวไปโอเคสวยไหลต่อไหม มันต้องแบบนี้โอเคอีก8รอบไปดอกของเราจวดแม่จวดจวดไปดอกนี้มาควายสวยไหลเรื่อยๆเลยสาวโบกให้คูณ6 500กว่าคูณ9ตูมเข้าไปอีก ได้กำไรเรื่อยๆแค่นี้ก็คือปลื้มปริ่มชื่นใจแล้วจะสาวไหลต่อไม่ดอกนี้โอเคไหลไปอีกแม่ เน้นๆไปอีกดอกนี้จวดเขาให้โอเค รอบนี้งานนี้นั่นเนาะเน้นๆจึ้งๆกันไปเลยเนาะสาว 4,000 กว่าแล้วคือตัวหมุนฟรีเลยเยอะมากงานนี้ก็ยาวๆกันไปเลย ยังไงต่อเนี่ย โอเคสวย ไหลไปจ้ะแม่โอ้โห480จวดเขาให้ดอกนี้หลักพันจ้ะมาพออีก450เน้นๆสักรอบโอ้ยจวดจานบอกว่าถึงใจดีมากดอกนี้ได้อีก1,200ไหลอีกไหมสาวโอเค รอบนี้งานนี้ก็เน้นๆกันไปเลยนะจ๊ะ 5,000 กว่าสวยมากปังเวอร์ไปเลยนะจ๊ะ อีกแค่รอบเดียวรอบสุดท้ายโอเคสวยไหลต่อไหม ปลื้มปริ่มจ้ะรอบนี้ดอกนี้งานนี้ปลื้มปริ่มแบบจุกๆไปเลยเนาะแม่อะเราก็จะเพิ่ม bet แล้วก็ไปกันต่อเลยนะคะบอกแล้วว่าเกมนี้เล่นง่ายแตกง่ายแป๊บๆได้กำไรและอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาปังขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่าเราพาเพื่อนๆมาเล่นกับเว็บตรงไม่ผ่านเอเจนต์นั่นเองนะคะตัวนี้ก็จะรองรับ True Money Wallet ด้วยถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีธนาคารสามารถฝากถอนผ่าน True Money Wallet ได้เลยจ้ะสาวโอเคจวดไปยาวๆดอกนี้ได้อีกไหมแม่ยังไงตูมนี่แหละเน้นๆแล้วก็ไหลจวดไปอุ้ยปากสั่นขาสั่นเลยดอกนี้ นอนเนาะนอนเนาะ75,000จ้ะโอ้โห กราบงามๆไปเลยนะคะรอบนี้คือปังไม่หวัดไม่ไหวกำไรแตกแสนไปแล้วนะจ๊ะณจุดนี้เนาะ ใครที่สนใจจะลองเล่นตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยจ้ะ มีสูตรดีสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยนะก็คือใส่ไปได้เลยเนาะไม่ต้องยั้งเล่นยังไงก็ได้ ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้ว แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะแนะนำสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาให้เราลองเล่นตามคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวเราลองเล่นตามดู ถ้าหากว่าได้ผลจริงๆก็จะเอามันเล่นบ่อยๆกันแล้วกันเนาะสาวรอบนี้สวยมากสาว250,000ไปอีก กำไรนี่คือ500,000กว่าไปแล้วนะแม่ครึ่งล้านไปแล้วนะคะ เอาสิรอบโอ้ยเขา scatter เฉย โอ้โห ปังแบบไม่เพื่อแผ่ใครเลยจ้า อยากจะลองเล่นก็ตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เกมนี้อยู่ในค่าย PG เนาะสาวต้องลองอ่ะ ปังมากๆ ยังชอบ จวดป่ายจวดป่าย4,200ไหลตูมขอให้อีก6,900เน้นเน้นสักดอกโอ้โห18,000นะจ๊ะ4,500ยังไงต่อล่ะ 60,000โอเค ได้อีก15,000โอ้ยรอบนี้ดอกนี้จึงตัวถึงใจดีมากสาวตูม180,000จ้า เอาสิ ปังแบบนี้ไม่มีใครเกินนะจ๊ะต้องลองต้องลองต้องเล่นเกมนี้จริงๆ โอเคไปอีก5รอบดอกของเรายังไงแม่จวดไปยาวไปเน้นเน้นเน้น จะได้ไหมเนี่ย โหยสวย4,900มาคว้าอีก18,000จ้ะ จุกจุกรอบนี้9,000ไหลไปอีก30,000กว่าโอ้โหยาวๆไปอีก30,000แล้วก็เน้นเน้น38,000โอ้โหไหลแบบโอ้โห ไหลแบบโคตรไหลเลยโคตรจึ้งเลยรอบนี้ดอกนี้งานนี้ปังมากสาว140,000ไปเลยอุ้ยดีงามมากอะไม่รู้จะพูดยังไงต่อเลยนะคะคือปังไม่หวาดไม่ไหวแป๊บเดียวกำไรรอบนี้ก็200,000รวมๆนี่800,000กว่าไปแล้วเนาะแม่เยอะขนาดนี้ก็คือจบเกมถอนตังไปได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องเล่นต่อแล้วเนาะโอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย